ที่หัวเห็นไหมฮะบอดี้สแลมก็จะแบบนะเป็นสไตล์ของเขาทุกคนจะรู้เลยตูนบอดี้สแลมมาแล้วจับไมค์เลียนแบบนะครับหรือว่าจะเป็น
ครับผม
นิกนิรนามที่ร้องไปแล้วเขย่าไมค์ไปเหมือนกับ
ฮะฮะ
คุณครูสุรพลสมบัติเจริญ
ครับผม
นะขยับไมค์ไปมาแล้วก็ผมมีอยู่สองรูปแบบก็คือการเขย่าไมค์แบบให้เสียงวิ่งไปวิ่งมา
ฮะ
แล้วก็การจับไมค์พลิกกลับมาอีกด้าน
อืม การแสดงบนเวทีของพี่ติ๊กเราจะเห็นทั้งเมื่อกี้ด้วยเราออกแบบยังไงที่เราต้องการให้มันเป็นยังไงทุกครั้งเราคิดถึงอะไร
หลายครั้งแม้กระทั่งการซ้อมเนี่ยการแสดงจริงแทบจะไม่เหมือนกันเลยเป็นเหมือนการ
ครับผม
improvise แล้วก็ผมชื่นชมกับนักดนตรีทุกคนนะครับที่เมื่อเวลาเล่นกันแล้วเนี่ย
อืม ครับผม
ไม่มีติดขัดลื่นไหลไปพร้อมๆกัน แล้วก็ทำให้
อ๋อ
ผู้ชมที่นั่งดูอยู่เห็นไหม ไม่น่าเชื่อว่าความคิดของผมที่เคยเกิด อยากจะแต่งเพลงเปิดไฟปิดไฟ เปิดไฟปิดไฟ เปิดไฟปิดไฟเปิดไฟปิดไฟคือไม่มีอะไรไม่มีสาระอะไรแต่อยากจะทำแต่วันหนึ่งผมนำมาใช้ในระหว่างที่กำลังซ้อมอยู่ผมบอกว่า
ฮะ
ปิดตาแต่ยังคงได้ยินปิดหูก็ยังได้กลิ่นปิดไฟพรึบเห็นไหมครับเมื่อกี้มีปิดไฟความจริงต้องมืดเลยนะฮะเพิ่นเจ้าหน้าที่ของ
ฮะ
โรงแรมอาจจะไม่ทราบก็เลยเปิดไฟทิ้งไว้
อ่าครับผมครับผม
เพราะไม่งั้นมันจะมืดหมดเลยแล้วมันก็จะสำเร็จผลมากๆครับ
อืม ครับผม ก็แสดงว่าเราอาศัยหน้าเวทีใช่มากกว่าเป็นหลัก
ไม่ใช่อันนี้เป็นการดีไซน์ครับ
หมายถึงว่าภาพที่ออกมาส่วนใหญ่ครับไปพร้อมๆกันกับนักดนตรีทั้งหลายใช่ไหม
ครับ ก็ เป็นผลมาจากการดีไซน์การออกแบบนะครับ
ครับผม
แล้วก็ผมยังยินดีดีใจแล้วก็ที่จะได้ร่วมงานกับศิลปินที่ออกแบบอีกหลายๆอย่างเช่นออกแบบท่าเต้นวันนี้ไม่มีแดนเซอร์เห็นไหมฮะแล้วก็ไม่มีคอรัส
อืม ครับ ครับผม แสดงว่าพี่ติ๊กมองว่าจะโชว์ครั้งหนึ่งมันต้องดีไซน์ทั้งเวทีว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างบนนั้น
ต้องครับ แม้กระทั่งสีครับผมเคยดีไซน์หน้าปกอัลบั้มชุดเต็มเหนียวนะครับ
ครับผม
ไม่ใช่ชุดเต็มเหนียวอ๋อก็คือดีไซน์ทุกปกนะครับอัลบั้มชุดโซตพอก็วาดภาพใหญ่ประมาณขนาดนี้
ครับ
3 เมตรคูณ5 เมตรนะวาดด้วยมือ
แล้วมาเป็นปก
แล้วก็เอามาเป็นปก แต่ในปกเนี่ยดูมันเล็กนิดนึง นะครับแล้วก็ทีมงานก็เอาอันเนี้ยภาพเนี้ยไปใช้บนเวที
ครับ
เวทีนั้นชื่อเวที โลกดนตรี
อ๋อพูดถึงดีไซน์ปกต้องย้อนถามถึงอัลบั้มแรกของพี่ติ๊กอัลบั้มนั้น ยังไงพี่
ครับ ขอบคุณมากก็คือเป็นการถ่ายปกครั้งแรกที่ศิลปินไม่ได้เก๊ก
ครับ
ปกติศิลปินก็จะ
ฮะ
ดูชัดๆดูชัดๆไม่เอา
แล้วพี่ติ๊กไม่เอาเหรอพี่ไม่สักหน่อยแล้วมันชุดแรกนะ
ไม่เอา ชุดแรกครับก็
แล้วปิดมาถึงนี่
ไหนๆจะ พังพินาศก็พังพินาศด้วยตัวเองนะครับผมก็เลยซื้อกีตาร์มา
ครับ
นะครับตัวนั้นแล้วก็ มาหั่นคอมันออก หั่นคอมันออกเพื่ออยากจะเป็นกีตาร์ของเราโดยเฉพาะ
ครับผม
ที่เป็นกีตาร์ที่มีดีไซน์ของเราเองแล้วก็ในระหว่างที่ถ่ายทำก็จะถ่ายไปเรื่อยหมุนไปเรื่อยแล้วผมก็จับกีตาร์ขึ้นมาทำลักษณะเหมือนกำลังจะ เขาเรียกว่า hit and run ก็คือ
ฮะ
ตีแล้วก็วิ่งเหมือนเบสบอล
ครับผม
นะเป็นนัยยะที่ลึกๆนิดนึง hit and run ก็คือตี
อืม
เห็นไหมครับถ้า
ฮะ
ก็จะทำปากแบบมันๆ เห็นไหมฮะซึ่ง
อ๋อ
ในตอนนั้นไม่มีใครกล้าทำ
ครับผม
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือผมบอกอ้าวถ่ายรูปผมนะผมจะกระโดดตีลังกาผมก็เลยกระโดดฟืบขึ้นมานะครับแล้วก็ ทำท่าแบบนี้
เพราะ
นะ
ตัวที่อยู่ตรงนั้นคือพี่ติ๊กเหรอพี่
ครับตัวนั้นคือตัวผมแล้วก็ดีไซเนอร์ทั้ง 2-3 คน
ครับผม
ไม่มีใครสามารถตัดสินใจได้ เขาชอบอันนี้เขาชอบอันนี้เอานี้เป็นปกเอานั้นเป็นปกอันนี้เป็นปกอันนี้เป็นปกผมก็เลยบอกว่า ดูก่อนสหายที่รัก ก็ในเมื่อผมตีเป็นลูกเบสบอลแล้วก็ทำไมไม่เอาภาพตรงนั้นเป็นลูกเบสบอลล่ะครับ
ครับ อ๋อ
ยูเรกาพอดีเลยครับก็เลยจบสิ้น
โอเคเลยก็เลยออกมาเป็นอย่างนั้น
ก็เลยเป็นหน้าปกอันนี้
ถูกใจมากเลยพี่
หน้าปกที่สองเต็มเหนียว
ที่สองเป็นยังไงครับผมที่สอง
นำเอาจินตนาการกับโลกของความเป็นจริงมาผสมผสานกัน
ฮะ
เป็นม้ายูนิคอร์น
ครับผม
ในความฝันแล้วก็ความเป็นจริงถูกต้อง
ที่ เนี่ย
อันนี้ญี่ปุ่นมาเห็นแล้วก็ขอเอาไปใช้เป็นครั้งแรกที่ศิลปินต่างชาติมาขอ
อ๋อ
ดีไซน์ดีจัง
ครับผม
นำกลับไปประเทศญี่ปุ่น
ผมถามพี่ติ๊กแล้วยาวมาถึงอัลบั้มโบราณแมน โอเคอันนี้หล่อแล้ว ทำไมรองเท้าเป็นอย่างนั้นพี่
ขอบคุณมากอันนั้นเป็นแง่มุมของศิลปะครับ นะฮะ
หมายความว่ายังไง
เราอยากจะทำให้เห็นว่า Tik Shiro เป็นคนที่มีศิลปะอยู่ในหัวใจเหมือนกัน
ครับผม
แล้วก็ไอ้ตัวเนี้ยเป็นกิมมิค นะกิมมิคก็คือเป็นความทรงจำเล็กๆที่เกิดขึ้นจากไอเดียความคิด
ฮะ
ครับ
ก็คือถ้าคุณผู้ชมอาจจะหลายคนยังไม่ได้สังเกต
ครับ
ไม่ได้ใส่รองเท้า
ซูมเข้าไปเลยครับ ใช่ครับเป็น
paint
body paint ครับ
เป็นลายรองเท้าเอา
เป็นลายรองเท้าครับ
แต่เราจะเห็นว่าชีวิตพี่ติ๊กเต็มไปด้วยการดีไซน์ตั้งแต่เรื่องของปกอัลบั้มคอนเสิร์ตต่างๆกระทั่งแถลงข่าวก็ใหญ่มากเสื้อผ้าทุกสิ่งทุกอย่างแล้วพอเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ปุ๊บ
เสื้อผ้า
หนึ่งหนึ่งอะไร10 ปีมีทีเราดีไซน์ใหญ่เลยพี่อย่างนี้
โอ้ความฝันของผมนะครับนี่กล้าพูดได้เลยว่า เมื่อก่อนเนี่ยเคยทำคนน้ำตาตกร้องไห้มาแล้ว
ครับผม
เพราะว่าผมบอกฝ่ายศิลป์ว่าผมอยากจะตีกลองแล้วก็ กลองก็ยกขึ้นมายกขึ้นมายกขึ้นมาแล้วก็คว่ำลงไปคว่ำลงไปคว่ำลงมาแล้วผมก็ยังตีกลองอยู่ตุ้มตัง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 
พี่ติ๊กว่ามันเป็นไปได้เหรอพี่
นี่ เป็นไปได้ครับ นั่นผมมีไอเดียมีความคิดมาตอนประมาณ 2530 แล้วก็ทำเอาทีมงานแบบปวดหัวมากเลย
ครับผม
ผมปวดเขามากเขาบอกว่าใครจะไปทำให้พี่ได้ทำยังไงผมก็บอกว่ามีแค่ยึดกลอง
ครับผม
นะฮะไว้บนเวทีแล้วเก้าอี้ของผมเนี่ยก็ถูกยึดแล้วผมก็จะมี belt safety belt นะครับก็จะสามารถที่จะคว่ำตีกลองได้
มีใส่ ฮะ พี่ติ๊กคิดว่าพี่ติ๊กคว่ำอยู่แล้วพี่ติ๊กตีกลองได้เหรอพี่
ตีได้ครับ
เหยียบกระเดื่องได้เหรอพี่
ตีได้ครับตีได้แล้วก็จากตอนนั้นมาถึงตรงนี้30 ปีแล้วที่ผมคิด
ครับผม
แล้วก็มีวงดนตรีที่เป็นวงขวัญใจของแฟนเพลงหลายหลายวงเลยนะครับนำเอาความคิดของผมไปใช้แต่ตอนนี้ผมกล้าพูดได้เลยว่าผมเป็นคนคิดคนแรกนะครับ
อ๋อ ครับผม
I was the one who created this one แล้วก็ กลายเป็นว่าคอนเสิร์ตของเขาเนี่ยวงนี้วงดังด้วยนะครับ
ครับผม
วงเนี้ยเขาเครื่องบินตกแล้วก็ตัวมือกลองเนี่ยไม่ตายแล้วเขาก็เลยดีไซน์กลองเนี่ยตี
อ๋อ
ผมว่านี่เป็นไฮไลท์ ในการออกคอนเสิร์ตทุกครั้งของเขา
ครับผม
เดี๋ยวเราไปคลิกดูใน YouTube นะครับแล้วก็เอาภาพมา insert ได้เลยนะครับ
ฮะ
ก็คือ Playing Dumb Upside Down อะไรสักอย่างนะครับลองดูนะครับก็จะรู้ว่าชื่อวงอะไร
อ๋อ ไอเดียนั้นพี่ติ๊กคิดก่อน
ผมคิดก่อนครับคนเดียวในโลกที่ผมคิดก็คือผม
มั่นใจได้เลย แล้วตอนนี้มีอะไรอย่างอื่นอีกไหมที่เราจะบรรจุเข้าไปใน 1 ใน 10 ปีนี้
อย่างอื่นก็คืออย่างเช่นเรื่องของโนมูโดสโนตอุดม
ครับผม
ผมเชื่อว่าก็คงจะสร้างความสุขสนุกสนานให้กับหลายๆคนที่ไปดูคอนเสิร์ตชัดเจนของ Tik Shiro ในวันที่ 30 ตุลาคมนะฮะแล้วก็น้องซานิไทเทเนียม
ครับผม ครับผม
ผมอยากจะนำเสนอเพลงต้นไม้ตายที่เป็นของไทเทเนียมกับ Tik Shiro ได้ทำร่วมกันแล้วก็ผมอยากจะนำเสนอเพลงใหม่ๆที่แต่งขึ้นมาสำหรับงานนี้โดยเฉพาะแล้วก็คุณภูสิทธิ์นะครับชอบมากๆคุณภูสิทธิ์คือคน
อืม ครับผม อ่ะ
จัดงานคอนเสิร์ตนี้
คอนเสิร์ตของพี่ติ๊กเวลาเราจะเชิญแขกรับเชิญเราต้องดูยังไงที่คนที่มีเคมีตรงกับเรายังไงแล้ว
ถูกต้องครับ
ใครมันจะมีเคมีตรงกับพี่ติ๊กครับ
อ๋อผมเองเคยเป็น commentator ของ AF นะครับแล้วก็น้องซานี่เนี่ยความจริงก็เป็นคนที่มีความสามารถทักษะของการร้องเพลงเนี่ยอยู่ในระดับมืออาชีพเป็น
ครับผม
professional นะครับ
ครับผม
แล้วก็ผมเชื่อเหลือเกินว่าก็คงจะไม่ทำให้แฟนเพลงผิดหวังแน่ๆ
ครับผม
แล้วก็หลายๆคนอย่างเช่น โนโบโดสโนตอุดมก็เป็นคนศิลปะเหมือนกันเพราะฉะนั้นเคมีชอบคำนี้นะแล้วก็เคมีในส่วนผสมที่จะมารวมตัวกันอาจจะกลายเป็นอะไรที่มัน
ฮะ
explode เป็น
อื
ระเบิดตูมตามขึ้นมาได้แล้วก็ทำให้สิ่งสำคัญคือผู้ชมมีความสุขที่สุด
ม ต้องรอดู ครับผมแล้วใน part ของเรื่องราวของดนตรีแล้วครับพี่ติ๊กเข้มข้นแค่ไหนพี่
เข้มข้นมากครับก็จะมีการพัฒนาตลอดอย่างเช่นที่เห็นในการแถลงข่าววันนี้
ครับผม
จะมีการนำเสนอ เพราะว่าความเป็น musician ความเป็นดนตรีความเป็นนักดนตรีของเราจำเป็นมากที่ต้องนำเสนอออกมาให้ทุกคนได้รู้ว่านี่ถูกกลั่นกรองมาจากความเป็นนักดนตรีนะครับ
ฮะ ถ้า10ส่วนคนคือวันจริงที่เห็นวันนี้กี่ส่วนพี่
หนึ่งครับ
แค่หนึ่งใช่ไหมฮะอีก9มีอีกเยอะเลย
ครับ มีเยอะครับ
พูดถึงเรื่องแฟนคลับบ้างเราจะเห็นว่าพี่ติ๊กก็มีแฟนคลับเยอะเหมือนกันมีการทำเว็บไซต์ Tik Shiro ขึ้นมาเลยด้วยซ้ำไปเราจะเห็นมีคนเอาการแสดงของพี่ติ๊กไปเล่นไปเรียนไปมีการร้องเพลงพี่ติ๊กอยู่ตลอดเวลาในฐานะเป็นศิลปินเองรู้สึกยังไงฮะ
ครับ ก็รู้สึกภาคภูมิใจนะครับมีคนหนึ่งที่เป็นแฟนคลับที่ชัดเจน มาตลอดระยะเวลา30 กว่าปีนะครับคุณต้อยติ่งก็ทำงานดีนะครับทำงานเป็น
ครับผม
นักธนาคารนะทำงานอยู่ที่ธนาคารแต่ก็
อืม
ยังมีความ ชื่นชมชื่นชอบและศรัทธาในตัว Tik Shiro แล้วก็เพลงต่างๆด้วยดีเสมอมา
ครับผม
อันนี้ผมต้องขอบคุณมากๆเลยแล้วก็อาจจะมีแฟนคลับอีกหลายๆคนที่ไม่ได้แสดงตัวออกมานะครับแล้วก็หลายๆคนที่เป็น backup คือเป็นคนที่ช่วยสนับสนุนผมทั้งต่อหน้าและลับหลังหลายๆคนก็อยากจะนำเอา
ครับผม
ผลงานผมไปเผยแพร่ในอินเทอร์เน็ต
ฮะ
แล้วก็อยากจะร่วมกันช่วยกันเสริมสร้างแล้วก็สร้างสรรค์แฟนคลับแล้วก็อยากจะเห็นผมทำงานทั้งด้านศิลปะและก็ดนตรีต่อไปเรื่อยๆครับ
เรารู้สึกได้ไหมว่าเรามีกลุ่มที่สนับสนุนเราเหล่านี้อยู่มากน้อยแค่ไหนฮะ
แท้ที่จริงแล้ว ผมเองก็สนใจนะครับในเรื่องของการเข้าไปสู่ในโลกของไซเบอร์แต่ว่า
ครับ
มันก็ทำให้ผมมีเวลาในการ create ในการรังสรรค์ผลงานเพลงน้อยนะครับเพราะฉะนั้น
อืม ครับ
ถ้าสมมติว่า มีแฟนคลับประมาณสัก 3-4 พันคนหรือหมื่นคนผมก็คงไม่สามารถตอบได้ทุกวันเพราะฉะนั้น
ครับผม
ก็ฝาก ขอโทษด้วยนะครับถ้า ส่งข้อมูลข่าวสารมาแล้วไม่ได้ตอบเร็วทันใจนั่นก็แสดงว่าผมไม่ติดภารกิจในเรื่องของ
ครับผม
ทางด้านการแสดงทางด้านการแต่งเพลงหรือว่าทางด้านอีกอะไรอีกหลายๆอย่างและโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้กำลังโดนเตือนมานะครับเรื่องเพลงใหม่ของพี่เบิร์ดธงชัยแม็กไทยครับ
ฮะ ฮะ <laughs> เกือบเรียงครับเกือบเรียงครับพี่
เราเร่งมาแล้วครับ
เกือบเรียงครับเพลงใหม่พี่เบิร์ด
เกือบแล้วครับเกือบแล้วครับ
แต่งเพลงให้ตัวเองกับแต่งเพลงให้พี่เบิร์ดอย่างไหนยากกว่ากันครับพี่ติ๊ก
มันยากทั้งสองแบบครับ
ครับผม
อย่างของผมเองผมสามารถปรับได้ตลอดเวลา
อ๋อ
อันนี้ก็เป็นทำให้ความยากเนี่ยมัน ลดระดับลงมาแต่ถ้าเป็นของพี่เบิร์ดนี่นะครับก็จะมีหลายภาคส่วน
ครับผม
ส่วนดนตรี นะครับก็ทำมาแบบนี้
ฮะ
ก็เราไม่สามารถจะปรับปรุงแก้ไขได้
ครับผม
อันนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องหนึ่งที่เป็นข้อ
ถ้าเรา
จำกัดนิดนึง
จำกัดนะฮะถ้าเราย้อนกลับไปตอนที่ พี่เต๋อยื่นข้อเสนอให้พี่ติ๊กตอนนั้นเราเป็นถือว่าเป็นรุ่นใหม่ศิลปินใหม่ในวงการมาถึงตอนนี้เรารู้สึกว่าเราเป็นศิลปินรุ่นใหญ่หรือยังครับพี่
มีบางอาจครับมีบางอาจแต่ก็อาจจะสามารถตอบคำถามนี้ได้โดยการที่น้องๆเข้ามาสวัสดี แล้วก็ทุกครั้งที่ผมได้เห็นน้องๆเนี่ย
ครับผม
เข้ามาสวัสดีก็ รู้สึกว่าอายุ จะค่อยๆลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆล่าสุดนี้มีแฟนเพลงกลุ่มใหญ่ อายุ7 ขวบ8 ขวบ9
ครับผม
ขวบครับ
พี่ติ๊กได้คิดไหมครับว่าเราจะอยู่กับการทำเพลงเราจะอยู่กับดนตรีไปอีกนานแค่ไหนฮะ
จนกว่าจะหมดลมหายใจครับ
คือจะไม่ลืมมันเราจะไม่ห่างมันแน่นอนใช่ไหมพี่คอนเสิร์ตพี่ติ๊กมีเมื่อไหร่นะฮะอีกสักที
จะไม่ลืม 30 ตุลาคม
ครับผม
2553 ที่เมืองทอง2นะครับฮ 2นะครับแล้วก็อยากจะฝากบอกว่าถ้าใครอยากจะได้บัตรเป็นเจ้าเข้าเจ้าของก็ไทยทิกเก็ตเมเจอร์ครับ
ครับผม ครับผมตอนนี้เตรียมหรือว่าซ้อมไปถึงไหนแล้วครับพี่
ซ้อมกันเริ่มแล้วครับเริ่มแล้ว แต่ละคนก็ทำหน้าที่ของตัวเองนะหลายภาคส่วนก็
ครับผม
คนที่เป็นดีไซเนอร์คนที่เป็น music director คนที่เป็นมือกลองมือเบสมือคีย์บอร์ดก็จะทำงานด้วยตัวเองแล้วก็หลังจากนั้นก็มารวมกันครับ
ครับผม อีกเยอะที่กว่าเราจะซ้อมแบบเต็มรูปแบบแล้วตอนนี้
ก็
ดีไซน์ไปได้เยอะแค่ไหนแล้วฮะ
คิดว่าถ้าวันที่30 27 28นี่ก็น่าจะกำลังซ้อมอยู่
ครับผมครับผมและนี่แหละครับคือ Tik Shiro กับคอนเสิร์ตครั้งแรกใช่ไหมพี่
ครั้งสำคัญครับ
ครั้งสำคัญในชีวิตของเขานะครับและนี่แหละครับผู้ชายที่ชื่อ Tik Shiro นะครับคอนเสิร์ตของเขาจะมีในวันที่30ตุลาคมนี้นะครับอย่าลืมไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขายังไงวันนี้เปิดหมดเปลือกขอขอบคุณพี่ติ๊กไว้ณโอกาสนี้ด้วยครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สื่อต่างๆก็ดีไม่กล้าที่จะนำเสนอข่าวครับ
เพราะว่าอะไรฮะ
เพราะว่าหนึ่ง Tik Shiro เป็นศิลปินตกยุคไปแล้ว วิทยุไม่กล้าเปิดเพราะว่ากลัวว่าจะกลายเป็นดีเจตกยุค
ครับครับ
นะครับแล้วก็เป็นดีเจที่ ชื่นชมเพลงเก่าอะไรประมาณนั้นแต่ผมอยากจะล้างตัวเองเหมือนใส่ตะกร้า
อืม ต่อ
นะครับแล้วก็ล้างทุกสิ่งอย่างเหมือน Born Again คือเกิดขึ้นมาใหม่ลองดูซิว่าความสามารถของเรากับสิ่งที่เราคิดเราฝันมันจะผลักดันให้เราได้กลายเป็นศิลปินจริงๆได้
ครับผม